สวัสดีครับ สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับเหรียญที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ณขณะนี้ เหรียญทางซ้ายก่อน เหรียญทางซ้ายคือเหรียญ1 บาทสีขาวลอ9เหรียญ1 บาทสีขาวลอ9เหรียญนี้นะครับผมอุชิวะ Obito ชาวญี่ปุ่น ผมรับซื้อจ่ายเงินสดทันทีเหรียญละ 65,800 บาท เหรียญทางขวา เหรียญทางขวาคือเหรียญ10 บาทลอ9เหรียญ10 บาทลอ9เหรียญนี้นะครับผมอุชิวะ Obito ชาวญี่ปุ่น ผมรับซื้อจ่ายเงินสดทันทีเหรียญละ 73,100 บาทครับ คุณผู้ชมฮะสำหรับคุณผู้ชมท่านไหนที่เพิ่งเข้ามาดูใหม่ๆนะครับ ผมอุชิวะ Obito เป็นชาวญี่ปุ่นครับผมรับซื้อเหรียญเก่าผมรับซื้อแบงก์เก่าผมรับซื้อเหรียญหายากผมรับซื้อแบงก์หายากผมรับซื้อเหรียญรุ่นพิเศษผมรับซื้อแบงก์รุ่นพิเศษครับ ดังนั้นคุณผู้ชมท่านไหนนะครับที่มีเหรียญเก่าแบงก์เก่านะเหรียญหายากแบงก์หายากหรือเหรียญที่เป็นยุคเมื่อหลายร้อยปีนะจากคุณตาคุณปู่คุณย่าคุณตาทวดคุณปู่ทวดคุณย่าทวดนะหรือเป็นเหรียญตามมรดกของตระกูลที่ใช้มาแล้วหลายยุคหลายสมัยนะให้คุณผู้ชมหยิบขึ้นมาดูครับว่าตรงกับของผมหรือเปล่าถ้าตรงกับของผมเนี่ยขายได้แน่นอนครับ อ่ะมาดูกันนะครับว่าในคลิปนี้ผมรับซื้อเหรียญรับซื้อแบงค์อะไรบ้างครับ คุณผู้ชมฮะแบงค์ใบแรกที่ผมรับซื้อในคลิปนี้คือแบงค์20 ล9ครับ แบงค์ใบนี้เป็นแบงค์20 ร9รุ่นเก่านะครับถ้าคุณผู้ชมพลิกมาดูด้านที่2เนี่ย มีภาษาไทยเขียนชัดเจนว่าเป็นพ่อขุนรามคำแหงมหาราชครับ แบงค์20 ร9รุ่นพ่อขุนรามคำแหงมหาราชใบนี้ผมอุชิวะ Obito ชาวญี่ปุ่นผมรับซื้อจ่ายเงินสดทันทีใบละ 85,600 บาทครับ อ่ะคุณผู้ชมฮะใครมีแบงค์20 ร9รุ่นพ่อขุนรามคำแหงมหาราชบ้าง มีทั้งหมดกี่ใบบอกให้ผมทราบใต้คลิปบอกตอนนี้เลยครับ อ่ะมาดูกันเลยเนาะว่าใบนี้มีรายละเอียดเป็นอย่างไรบ้างครับ รายละเอียดจุดแรกที่คุณผู้ชมจะต้องดูครับ ตัวเลข20 บาทเป็นตัวอาราบิกนะ ลายไทยสีเขียวแก่ลายไทยสีเขียวอ่อนครับ มีรูปดอกไม้รูปหนึ่งตรงนี้นะมีรูประฆังคุณผู้ชมสำคัญมากนะคุณผู้ชมดูนะ แถบสีเขียวข้างบนเนี่ย แถบสีเขียวข้างบนเนี่ย จะอยู่เหนือรูประฆังแถบสีเขียวข้างล่างจะอยู่ใต้ระฆังจุดนี้สำคัญมากนะคุณผู้ชมจะขายใบนี้กับผมเนี่ยคุณผู้ชมดูแถบสีเขียวที่1ที่2นะมันจะต้องอยู่เหนือกับแต่จะต้องอยู่ล่างนะครับ แถบสีเขียวที่3ที่4ที่5ครับแล้วก็มีบริวารพ่อขุนรามคำแหงมหาราชครับ ตรงกลางเนี่ยเป็นรูปพ่อขุนรามคำแหงมหาราชครับ ตัวเลข20 บาทเลข2กับเลข0เป็นสีเขียวเข้มเงาเลข2เป็นสีเขียวอ่อนเงาเลข0เป็นสีส้มครับ ตรงนี้เป็นรูปพ่อขุนรามคำแหงมหาราชกำลังแกะตัวอักษรกับบริวารอีก2คนครับ สังเกตนะมือซ้ายของพระองค์ท่านถือตะปูมือขวาถือค้อนนะครับ ตรงนี้เป็นแท่งหินที่ใช้แกะตัวอักษรไทยครับ ภาษาไทยเขียนคำว่าพ่อขุนรามคำแหงมหาราชพอพันจุดสอสลาจุด1822ถึง1811 41ครับ และก็มีพญาครุฑเป็นสีเขียวอ่อนปีกซ้ายปีกขวากับผางเป็นสีเขียวเข้มครับ คุณผู้ชมฮะนี่คือด้านแรกของใบนี้แล้วด้านที่2ล่ะ ตัวเลข20 บาทส่วนข้างบนเป็นสีส้มข้างล่างเป็นสีเขียวตัวหนังสือ20 บาทนะ ขีดคู่ล่ะ1 2 3 4 5 6 7ครับ ร่วมในหลวงร9ครับรูปดอกไม้แค่ดอกจัน1รูป2รูปตรงนี้สำคัญมากคุณผู้ชมฮะ เลข1กับตัว C ฮะ ใบนี้ผมรับซื้อจ่ายเงินสดทันทีใบละ 85,600 บาทจะต้องมีเลข1กับตัว C จะต้องมีครบทั้งหมด2ตัวนะ ใครมีครบทั้งหมด2ตัวเนี่ยขายราคานี้กับผมได้เลยครับใบละ 85,600 บาท สำหรับคุณผู้ชมท่านไหนที่มีเลข1กับตัว C มีครบทั้งหมด2ตัวและอยากขายด่วนกับผมเนี่ยให้คุณผู้ชมบอกผมว่ามีแบงค์20ใบนี้ทั้งหมดกี่ใบแล้วก็เขียนบ้านเลขที่หมู่ที่ตำบลอำเภอจังหวัดมาเลยครับ และผมจะเป็นฝ่ายขับรถยนต์เดินทางไปรับซื้อถึงหน้าบ้านครับ ถ้าผมไปวันไหนผมจะแจ้งให้คุณผู้ชมนั้นทราบล่วงหน้าก่อน1วันครับ คุณผู้ชมท่านบอกว่าพี่ครับพี่ครับผมอยากขายนะแต่ว่าวันนี้ผมยังไม่มีอ่ะ ถ้าในอนาคตผมมีผมขายได้ไหมถ้า 7-8 เดือนข้างหน้ามีขายได้ไหมถ้า 1 2 3 ปีข้างหน้ามีขายได้ไหมขายได้แน่นอนคุณผู้ชมฮะแนะนำกดติดตามไว้ครับ หรือคุณผู้ชมบางท่านบอกผมว่าพี่คะพี่คะหนูตั้งใจดูมากเลยค่ะมาถึงตรงนี้แล้วหนูมีตัว C แต่หนูไม่มีเลข1ค่ะของหนูเป็นเลขตัวอื่นพี่รับซื้อไหมคะเลขตัวอื่นไม่ว่าจะเป็นเลข0ตัว C เลข2ตัว C เลข3ตัว C เลข4ตัว C เลข5ตัว C เลข6ตัว C เลข7ตัว C เลข8ตัว C เลข9ตัว C อย่างเงี้ยค่ะ คุณผู้ชมฮะ เลขตัวอื่นผมก็รับซื้อครับแต่ว่าเลขตัวอื่นผมรับซื้อในราคาที่ต่ำกว่านี้และก็มีสูงกว่านี้ด้วยนะครับ ดังนั้นใครมีตัว C แต่ไม่มีเลข1อย่าทราบราคาที่ผมแจ้งราคารับซื้อไว้นะแนะนำให้ไปดูคลิปอื่นครับเพราะว่าผมแจ้งราคารับซื้อเลขตัวอื่นกับตัว C ไว้ในคลิปอื่นแล้วครับ พญาครุฑเป็นสีเขียวครับตัวหนังสือรัฐบาลไทยตัวเลข20 บาทรูปดอกไม้นะ1จุดนะ2จุด3จุด4จุดครับ ตรงนี้ล่ะคุณผู้ชมตรงนี้ก็สำคัญครับ เลข1กับทอทงครับ ใบนี้ผมรับซื้อใบละ 85,600 บาทรับซื้อจ่ายเงินสดทันทีจะต้องมีเลข1กับทอทงนะครับ ดังนั้นใครมีเลข1กับทอทงมีครบทั้งหมด2ตัวและต้องการขายด่วนนะกับผมย้ำนะใครมีเลข1กับทอทงมีครบทั้งหมด2ตัวและต้องการขายด่วนนะกับผมให้คุณผู้ชมบอกผมว่ามีแบงค์20ใบนี้ทั้งหมดกี่ใบแล้วก็เขียนบ้านเลขที่หมู่ที่ตำบลอำเภอจังหวัดมาเลยครับ แล้วผมจะเป็นฝ่ายขับรถยนต์เดินทางไปรับซื้อถึงที่ครับ ถ้าผมไปวันไหนผมจะแจ้งให้คุณผู้ชมทราบล่วงหน้าก่อน1วันแจ้งให้ทราบทาง YouTube ทางเดียวเท่านั้นนะครับ คุณผู้ชมท่านบอกพี่ครับพี่ครับผมก็อยากขายนะแต่วันนี้ผมยังไม่มีถ้า 7-8 เดือนข้างหน้าถ้าในอนาคตผมมียังขายได้ไหมขายได้แน่นอนครับแนะนำกดติดตามไว้ครับ คุณผู้ชมท่านบอกผมว่าพี่คะพี่คะหนูตั้งใจดูมากเลยค่ะมาถึงตรงนี้แล้วหนูมีทอทงแต่หนูไม่มีเลข1ค่ะของหนูเป็นเลขตัวอื่นพี่รับซื้อไหมคะเลขตัวอื่นไม่ว่าจะเป็นเลข0ทอทงเลข2ทอทงเลข3ทอทงเลข4ทอทงเลข5ทอทงเลข6ทอทงเลข7ทอทงเลข8ทอทงเลข9ทอทงอย่างเงี้ยค่ะ คุณผู้ชมเลขตัวอื่นผมก็รับซื้อครับแต่ว่าเลขตัวอื่นผมรับซื้อในราคาที่ต่ำกว่านี้และก็สูงกว่านี้นะครับ ดังนั้นใครมีทอทงแต่ไม่มีเลข1เป็นเลขตัวอื่นเนี่ยอย่าทราบราคาแนะนำให้ไปดูคลิปอื่นเนาะเพราะผมแจ้งราคารับซื้อเลขตัวอื่นกับทอทงไว้ในคลิปอื่นแล้วครับ อย่าลืมนะใครมีแบงค์20ใบนี้มีทั้งหมดกี่ใบบอกให้ผมทราบใต้คลิปบอกตอนนี้เลยครับ คุณผู้ชมฮะ ต้นคลิปผมแจ้งราคารับซื้อหมดแล้วนะเหรียญ1บาทร9รับซื้อเหรียญละ 65,800 บาท เหรียญ10บาทร9รับซื้อเหรียญละ 73,100 บาทดูเหรียญ10บาทร9ก่อนเนาะ ย้ำราคานะเหรียญ10บาทร9รับซื้อเหรียญละ 73,100 บาท คนที่อยู่ตรงกลางเป็นร9หันไปทางซ้ายมือครับ ภาษาไทยตรงนี้มีคำว่าภูมิพลอดุลยเดชนะ ตรงนี้มีคำว่ารัชกาลที่9นี่คือด้านแรก ด้านที่2ล่ะ ในเนื้อสีเหลืองเป็นรูปพระราชวังครับข้างล่างมีเลข10เป็นตัวไทยตัวหนังสือข้อบาทเลข10อาราบิกนะ ตรงนี้มีคำว่าประเทศไทยครับ จุดสีขาวล่ะ1 2 3 4นะ พอพันจุดสอสลาจุด2546เห็นไหมคุณผู้ชมฮะ นี่คือเหรียญ10บาทร9ปีพศ2546ครับ คุณผู้ชมฮะใครมีเหรียญนี้มีทั้งหมดกี่เหรียญบอกให้ผมทราบใต้คลิปบอกตอนนี้แหละครับ ใครมีเหรียญนี้และอยากจะขายให้กับผมนะครับให้คุณผู้ชมบอกผมว่ามีเหรียญ10บาทร9ปีพศ2546ทั้งหมดกี่เหรียญและเขียนบ้านเลขที่หมู่ที่ตำบลอำเภอจังหวัดมาเลยครับ และผมจะเป็นฝ่ายขับรถยนต์เดินทางไปรับซื้อถึงที่ครับ ถ้าผมไปวันไหนผมจะแจ้งคุณผู้ชมทราบล่วงหน้าก่อน1วันแจ้งให้ทราบทาง YouTube ทางเดียวเท่านั้นนะดังนั้นใครมีเหรียญนี้แล้วแสดงความคิดเห็นเรียบร้อยแล้วกดติดตามไว้เลยเนาะเพราะว่าผมเดินทางไปวันไหนผมจะแจ้งให้คุณผู้ชมทราบล่วงหน้าก่อน1วันแล้วเดินทางไปในวันพรุ่งนี้ในทันทีนะครับ คุณผู้ชมฮะเหรียญ1บาทสีขาวร9นะ เหรียญนี้รับซื้อเหรียญละ 65,800 บาท คนที่ตรงกลางเป็นร9หันไปทางซ้ายมือภาษาไทยเขียนคำว่าภูมิพลอดุลยเดชนะตรงนี้เขียนคำว่ารัชกาลที่9นี่คือด้านแรกด้านที่2ล่ะ ข้างบนเขียนคำว่าประเทศไทยครับพอพันจุดสอสลาจุด2559นี่คือเหรียญ1บาทสีขาวร9ปีพศ2559ครับ รับซื้อเหรียญละ 65,800 บาท คุณผู้ชมฮะโดยเฉพาะเหรียญนี้ปีพศนี้ตอนนี้ผมต้องการจำนวนมากที่สุดเท่าที่จะมากได้เลยนะดังนั้นใครมีเหรียญนี้ทั้งหมดกี่เหรียญบอกให้ผมทราบใต้คลิปบอกตอนนี้นะ ใครมีเหรียญนี้แล้วต้องการขายด่วนให้กับผมนะให้บอกผมว่ามีเหรียญ10 บาทปีพศเหรียญ1บาทสีขาวร9ปีพศ2559ทั้งหมดกี่เหรียญเขียนบ้านเลขที่หมู่ที่ตำบลอำเภอจังหวัดมาเลยครับ ใครมีจังหวัดไหนมีเหรียญนี้มากที่สุดหมู่บ้านไหนมีเหรียญนี้มากที่สุดผมพร้อมที่จะเดินทางไปรับซื้อในทันทีเลยนะครับ คุณผู้ชมครับผมอ่านทุกความคิดเห็นที่คุณผู้ชมนั้นแสดงความคิดเห็นการเข้ามานะครับ อย่าง FC คนนี้เดี๋ยวผมไปอ่านความคิดเห็นให้คุณผู้ชมฟังกันนะ FC ผู้ชายคนนี้นะเป็น FC ผู้ชายนะ FC ผู้ชายแสดงความคิดเห็นว่ามาบ้านผมพี่ไม่ผิดหวังครับ8ครอบครัวท้ายหมู่บ้านช่วยการเขียนชื่อจังหวัดครับ ผมมีเหรียญ5 บาท2เหรียญและแบงค์20ครับ เพื่อนบ้านก็มีเหรียญด้วยนะผมอ่านอีกรอบหนึ่งนะ FC ผู้ชายคนนี้เขียนว่ามาบ้านผมพี่ไม่ผิดหวังครับ8ครอบครัวท้ายหมู่บ้านร่วมกันเขียนชื่อจังหวัดครับ ผมมีเหรียญ5 บาท2เหรียญและแบงค์20ครับเพื่อนบ้านก็มีเหรียญด้วยนะ FC ผู้ชายได้เขียนบ้านเลขที่ทิ้งไว้นะ ชื่อหมู่บ้านเป็นบ้านห้วยแก้วตำบลทุ่งคาอำเภอเมืองชุมพรจังหวัดชุมพรเห็นไหมคุณผู้ชมเห็นไหม อย่างที่ผมบอกคุณผู้ชมนะว่าหมู่บ้านไหนมีคนต้องการให้ผมไปมากที่สุดเนี่ยผมจะไปนะ FC ผู้ชายคุณฟังผมนะ FC ผู้ชายคุณฟังผมนะตอนนี้ผมอ่านข้อความของคุณใต้คลิปเรียบร้อยด้วยนะครับ ผมอ่านข้อความใต้คลิปของคุณเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ FC ผู้ชายครับ FC ผู้ชายครับคุณมีนาฬิกาไหมคุณมีมือถือไหมคุณหยิบขึ้นมาดูเลยครับ วันนี้คือวันที่9มกราคม2567วันพรุ่งนี้คือวันที่10มกราคม2567วันพรุ่งนี้คือวันที่10มกราคม2567เดี๋ยวผมเดินทางไปที่หมู่บ้านห้วยแก้วตำบลทุ่งคาอำเภอเมืองชุมพร จังหวัดชุมพรเดี๋ยวผมเดินทางไปรับซื้อให้ครับ คุณอย่าลืมนะผมนัดคุณวันเดียวคือวันพรุ่งนี้10มกราคม2567วันเดียวเท่านั้นนะครับ มาดูความคิดเห็นของ FC ผู้หญิงบ้างเนาะ FC ผู้หญิงเขียนว่ามีแบงค์501ใบ FC ผู้หญิงได้เขียนบ้านเลขที่ทิ้งไว้นะครับชื่อหมู่บ้านเป็นบ้านดอนม่วงตำบลทุ่งคาอำเภอเมืองชุมพรจังหวัดชุมพรครับ FC ผู้หญิงครับคุณฟังผมนะคุณมีนาฬิกาไหมคุณหยิบนาฬิกามาดูเลยนะครับ วันนี้วันที่9มกราคม2567วันพรุ่งนี้คือวันที่10มกราคม2567วันพรุ่งนี้เดี๋ยวผมเดินทางไปที่หมู่บ้านบ้านดอนม่วงตำบลทุ่งคาอำเภอเมืองชุมพรจังหวัดชุมพรเดี๋ยวผมเดินทางไปรับซื้อให้นะครับ ก่อนจะจากกันไปในคลิปนี้นะ ก่อนจะจากกันไปในคลิปนี้ FC ผู้ชายกับ FC ผู้หญิงคุณ2คนอย่าลืมนะ ผมนัดคุณ2คนคือวันพรุ่งนี้วันที่10มกราคม2567วันเดียวเท่านั้นนะเพราะว่าวันอื่นผมจะไปรับซื้อหมู่บ้านอื่นนะครับ